อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม อ่าวันนี้ก็ ออกจากบ้านมาสักหน่อยนะครับแหมมาหาเจ้าสองหนึ่งศูนย์นะมา เอ็ม ศูนย์ อันนี้ แหม ทีเด็ดนะครับอ่าของผู้ใหญ่จังครับ อันนี้ก็ได้ประมาณอ่ะเดือนกว่านะครับ อันนี้ แหมโคตรโหดเลยกินหมดเรียบเลยนะครับแหม อืมคนขับโหดด้วยนะครับ อืม เล่นกับของแข็งๆครับอ่าต้องเอาโหดๆหน่อยนะครับอ่า ไม่โหดไม่ออกนะครับ เมื่อกี้ก็ขาขึ้นเมื่อกี้เห็นบุ้งกีอ่า ศูนย์จุดเก้า นะครับอ่าน่าจะแถมมานะครับ น่าเพิ่งจะมาส่งนะครับ อืม อืม ไม่รู้คนขับได้ใช้หรือเปล่านะครับแหม อ่าปุ่มกดครับอ่าบูทอ่าเจ็ดวินะครับ อืมเพิ่มพลังครับเพิ่มแรงมา อืม เพิ่มแรงขุดนะครับอ่า อืมแต่ว่าเรื่องกินน้ำมันนี่ก็แหมต้องแลกกันหน่อยนะครับอ่าถ้าใช้ปุ่มนั้นนะครับ เอ่อถือว่างานออกนะครับอ่า ร้อยหกสิบห้าแรงครับอืม หกสูบเครื่องขมิ้นนะครับ เบาะขมิ้น แล้วก็มีรถอ่านอกก็มาซื้อเหมือนกันนะครับอ่าลูกรังก็ตักเหมือนกันนะครับ นี่เป็นของอ่าดีเจดีนะครับอ่าซีเมนต์บล็อก แต่ก่อนแก อ่าเข้าตักเองนะครับแต่ก่อนอ่า ธุรกิจแก อ่าดีเจดีนี่แต่ก่อนผมอ่าเคยไปซ่อม ตอนเด็กๆนะมากับน้านะมาแกใช้แคทบีครับตอนนั้นเป็นเวอร์ชั่นของตัวนอกนะครับอ่าเช็คนอกเช็คนอก อยู่บ่อทรายบ่อลูกรังครับอ่าแกก็ลูกค้าประจำเหมือนกันของที่บ้านนะครับอ่ากับน้านะครับแต่ก่อน ดีเจดีนี่แต่หลังๆนี่ก็แกไม่ค่อยเอาแมคโครมาตักเองเลยนะครับอ่าน่าจะมาซื้อโดยตรงเลยนะครับ อืม เปลี่ยนกลยุทธ์นะครับอ่าไม่รู้นะอันนี้ก็อยู่แต่ละความคิดเห็นนะครับอ่าทัศนคตินะครับ mindset อ่าของเป็น อ่าของคนเป็นเจ้าของนะครับอ่า เฒ่าแก่นะครับอ่าก็ต่างคนก็ต่างความคิดนะครับอ่าแล้วแต่ใครครับคิดว่าดี ก็ตามใจชอบไปเลยนะครับ อืม อืม โอ้ อ่าคู่หูแกนะครับอ่าเจ้าสามสองศูนย์ที่อ่าอยู่ที่บ้านนะครับอ่า เห็นลงสตอรี่นะครับอ่าน่าจะเก็บความสะอาดนิดนึงครับอ่าเก็บความเรียบร้อยอะไรนะครับอ่าล้างให้ดูดีสักหน่อยหนึ่ง อืมก็ใช้งานโหดเลยกันนั้น อืม อืม อ่าถ้าสนใจรถขุดนะครับอ่าเดี๋ยว มีรายละเอียดนะครับอ่าใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับโคมัตสุนะครับอ่า มีเบอร์โทรนะครับพร้อมกับเซลล์เลยนะครับอืมสนใจเครือของโคมัตสุนะครับ โอ้โหเสียงนี่ก็คือมนะตลอดเลย เออ อ่าแกใช้ปุ่มแล้วนะครับนี่โอ้โห บูทเจ็ดวินะครับอืม นานๆใช้ที อืม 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 โอ้ บุงกีก็ฟันต้องทำเองนะครับเออต้องใช้ เหล็กแหนบนะครับอ่าเสริมแหนบเข้าไปนะครับ อืมไม่งั้นไม่ออกนะครับเออน่าจะหมดเร็วด้วยนะครับถ้าไม่ใช้สูตรนี้ เออ อาจจะเสียตังค์เลยนะครับอ่าใช้แบบ ฟันของเดิมๆตลอดนะครับอ่ามันหมดเร็วนะแบบนั้น แบบนี้ก็ย่นอ่าระยะเวลาหน่อยนะครับยื้อได้สักสองสามวันกับอัน ของเดิมนะครับ อืม โอ้ ข้างบนก็อีกเยอะเหมือนกันนะครับแหมน่าจะอยู่ยาวๆนะครับบ่อนี้เจ้าโคมัตสุนี่ กว่าจะหมดก็โอ้โห หลายหลายเลยนะครับ ถ้าใครมีหน้างานแถวนี้ก็ต้องการลูกรังก็เข้ามาได้นะครับอ่าบ่อนี้ ติดต่อกับผู้ใหญ่เลยนะครับ อืม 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 โอ้ โอ้ถ้าลงไปด้านล่างนี่โอเคเลยนะครับอืม โอเคผมจะหามุมไปอยู่ด้านล่างครับตอนแกงัดนะครับ อ่ะตอนนี้ก็มาอยู่ด้านล่างเลยนะมุมด้านล่างอ่ะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะอ่ะหรือว่าจะย้อนแสง อ๋อต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะถ้าย้อนแสงผมก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันหน้าจอนี่ อืมเสียงนี่กระหึ่มเลยนะแม่ชอบใจเลยเสียง อืม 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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อืม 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 บุงกีหนึ่งคิวนะครับ โอ้ แม่ควันโขโมงเลยนะครับ อืม เออ โอ้ แม่ฝุ่นนี้ฟุ้งเลยนะครับแม่ ดูครับอ่าด้านข้างนี้ ติดไปหมดเลยขาวจั๊วะเลย โอ้โห อืม อืมดูไฟก่อนนะครับแม่ ต้องเสริมแหนบนะครับ แหนบรถนะครับอืม อืม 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 โอ้ นี่ อืม อื้อฮือ ร่มก็ลืมพามานะครับ โอ้ อื้อฮือ แม่ ควันขาวเลยนะครับอื้อฮือ เจอของแข็งไปนะครับ อืม อืมถือว่าคุ้มเลยนะครับซื้อมานี่ใหญ่แม่เอามาลุยอย่างเดียวเลย อืม ชั่วโมงก็น่าจะอยู่ประมาณสองร้อยได้หรือยังน่าจะได้แล้วสามร้อย แกก็เกือบใช้ตลอดเลยรถนะครับอืม อืม อืม นี่ก็เป็นของ ดี เจ ดี เหมือนกันสิบล้อ อืม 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 หนึ่งคิวก็อาจจะเร็วหน่อยนะอ่ะเวลาตักนี่ ก็เป็นโอ้แต่ก่อน ศูนย์จุดเก้า นี่กว่าจะได้นะแม่ต้องใช้เวลามากนิดนึงกว่า หนึ่งคิวนะครับ อืม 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 โอ้ อืม อ่ะโอเคนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับอ่ะเดี๋ยวนานเกินไป อาจจะดูเบื่อนะครับอ่าเดี๋ยวก็มาเยี่ยมใหม่นะครับ ไม่ต้องห่วงแกอยู่บ่อตรงนี้ตลอดเลยนี่คันนี้ เดี๋ยวเอาไว้แกตักช่วงข้างบนนะครับที่แข็งๆครับด้านบนเนาะ เดี๋ยวจะลองมานะครับอืม จะดูแกขับโหดเหมือน แต่ก่อนไหมแรกๆนะครับ อืม อืม อ่ะโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ